เที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย คลิปมีความยาวประมาณ 30 นาที สำหรับคนที่อยากให้วันดันคลิปให้ตั้งเวลาคลิปพรีเมียร์นะคะ ออกอากาศประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ ตามเวลาในประเทศไทยนะคะ เมื่อผู้ชมดูคลิปวันจบ คลิปของมาดามบ้านนาสวีเดนจะไปเปิดคลิปเพื่อนวันทันที เดี๋ยววันพาไปดูนะคะ วันพยายามจะดันเพื่อน ดันทุกคนที่วันรู้จัก แต่ปรากฏว่าไม่มีเลย วันก็เลยไม่ได้ดัน หลังจากวันนี้ใครอยากให้มาดามบ้านนาสวีเดนดันคลิปให้นะคะ ไอ้ไหม ไอ้ไหม ตื่นตื่น ให้ตั้งเวลาการออกอากาศคลิปเป็น 12.30 ค่ะ นั่นหมายความว่าผู้ชมดูคลิปมาดามบ้านนาสวีเดนจบปั๊บ จะสามารถดูคลิปเพื่อนได้ทันที แต่มีเงื่อนไขว่าเพื่อนต้องผ่านการสร้างรายได้แล้ว และเพื่อนต้องมียอดซับ 1,000 ซับแล้ว ถึงจะส่งคลิปได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยเดี๋ยววันจะทำให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อเราเลือกตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อย เราเลือกส่งผู้ชม เรากดคำว่าเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปคำว่าช่องอื่นค่ะ เราจะเห็นคลิปของคนที่เขาเคยกดติดตามวันไว้ แต่วันไม่รู้ว่าวันจะส่งไปที่คลิปใครนะคะ ตอนนี้คือนักเรียนในห้องติวนะไม่ได้อยู่ในนี้เลย วันก็ส่งไม่ได้เห็นไหมคะ สมมุตินะ สมมุติ เดี๋ยวเลือกเอาสักช่องหนึ่งก่อน เราก็จะเห็นช่องเพื่อนเราที่มียอดคนกดติดตามเกิน 1,000 นะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่เห็นแก๊ง USA เลยนะ เห็นไหม ออกอากาศกันไปหมดแล้วใช่ไหมป้าอ้อย น้าหมี ป้านิด วันจะดันช่องนี้ให้เป็นตัวอย่างนะคะ ไปไหนดีล่ะ เอาไปนี่แล้วกันค่ะ สวัสดีสวีเดน วันก็จะเลือกคลิปเพื่อนแบบนี้ค่ะ คือคลิปที่เพื่อนตั้งเวลาไลฟ์สดไว้ล่วงหน้า หรือคลิปที่เพื่อนตั้งพรีเมียร์ไว้ล่วงหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็กด เนี่ยนะคะ ตอนนี้ถ้ามาดามบ้านนาสวีเดนเล่นคลิปพรีเมียร์จบปั๊บ จะส่งไปที่คลิปเพื่อนทันทีแบบนี้ ใครจะให้ดันก็ตั้งเวลาเป็น 12.30 ไว้นะคะ เสร็จแล้วตัวอย่างวันก็กดเลือกค่ะ ตัวอย่างก็คือคลิปสั้นๆที่มีความยาวไม่เกิน 3 นาที ปกติวันทำตัวอย่างไฮไลท์ช่องไว้แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้วันสร้างเป็น trailer ค่ะ วันก็กด title คลิปทุ่งดอกรักเนี่ยนะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ แล้วกดตั้งเวลาค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปดูช่องจริงกันนะคะ เมื่อเพื่อนเข้าไปดูคลิปพรีเมียร์ของวัน เมื่อใครก็ตามกดมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ แล้วเห็นคลิปตั้งเวลาการออกอากาศล่วงหน้า คลิปพรีเมียร์ของวันนะคะ แล้วกดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าคลิปขึ้นมาบอกว่าคลิปนี้ออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยกดกระดิ่งไว้นะคะ และมันเป็นเรื่องเดียวกันกับคลิปนี้เห็นไหมคะ เมื่อก่อนช่องวัน ไตเติลคลิปก็จะเป็นคนละเรื่องกับเนื้อหาคลิป แต่ตอนนี้เมื่อเราใส่ไฮไลท์ของคลิป เอาไว้เป็นตัวอย่างคลิปนะคะ แล้วเราตั้งมันไม่เป็นสาธารณะ คือเราจะไม่ได้เงินจากคลิปนี้ และเมื่อคลิปนี้ออกอากาศก็คือจะเริ่มฉายใน 17 ชั่วโมงข้างหน้า ผู้ชมจะไม่เห็นคลิปที่เป็น trailer หลังจากที่คลิปนี้ออกอากาศค่ะ จะเห็นเฉพาะตอนที่มันก่อนออกอากาศเท่านั้นเพื่อเป็นการแจ้งเตือน นี่คือประโยชน์ของการใช้ iMovie ที่วันจะสอนวันนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไง การสร้าง